สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเอ่อ <coughs> ทำโจทย์พี่ภูมินะครับ ข้อสอบ ก็จะได้เป็น ก็คือให้หาค่าของลบหนึ่งบวกสองลบสามบวกสี่ลบห้าบวกจุดๆลบสี่ร้อยแปดสิบสามบวกสี่ร้อยแปดสิบสี่ส่วนด้วยสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเอ่อจับคู่นะครับ ก็จะกับจับคู่ได้เป็นเอ่อจับคู่ครับ เราจะจับคู่ได้เป็น ลบหนึ่งบวกสองต่อไปก็จะเป็นลบสามบวกสี่แล้วก็ลบ ลบด้วยห้าบวกหกไปเรื่อยๆครับ จุดๆๆจนถึงลบสี่ร้อยแปดสิบสามบวกสี่ร้อยแปดสิบสี่แต่ละคู่เนี่ยก็จะได้เป็นเอ่อ n ลบ n นะครับ ลบ n บวกด้วย n บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับ ทั้งหมดมีตัวเลข สี่ร้อยแปดสิบสี่ ตัว แล้วก็จะเมื่อจับเลขคู่เลขคี่เนี่ย มันก็จะได้เป็น สี่ร้อยแปดสิบสี่ เอ่อให้ถามถามได้เลขคู่ อ๋อ โอเค ให้เป็น สี่ร้อยแปดสิบสี่ ขออภัยครับ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ส่วน ส่วนด้วย สอง ก็จะได้เป็น สองร้อยสี่สิบสอง พอได้ สองร้อยสี่สิบสอง ปุ๊บ เราก็จะมาคูณกันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ คูณหนึ่งก็จะได้กับ สองร้อยสี่สิบสอง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เลขข้างบนเนี่ยก็คือ สองร้อยสี่สิบสอง หารด้วย สิบเอ็ด เท่ากับ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อที่สองครับ ขอบคุณครับ